คอร์สออนไลน์ไฮไลท์เพียง 30 นาที กับท่าน master วันอาทิตย์นี้โอกาสพิเศษเข้าถึงสภาวะภพภูมิสูงอย่างแท้จริง ทำสมาธิทรานซ์ย้อนอดีตเพื่อแก้ไขปมปัญหาชีวิตติดขัด ส่งผลให้ชีวิตปัจจุบันราบรื่น ปลดล็อกล้างพลังงานลบ สร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่า อย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน สมาธิกายทิพย์ อาทิสมานกาย สัมผัสพลังงานกายทิพย์ เปิดประสบการณ์ใหม่แห่งมิติพลัง ง่าย สะดวก ประหยัด ไม่ต้องเดินทาง ลดละค่าใช้จ่ายได้มากมาย อยู่ที่บ้านก็สามารถสัมผัสพลังงานได้ ลดอัตตาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เข้าถึงสภาวะแห่งความสงบ รู้แจ้งภายใน เรียนรู้ขันธ์ห้า รูปนาม กายใจ เข้าใจกฎธรรมชาติ สอนแนวทางการฝืนกฎอย่างลัดสั้น ขั้นAdvance พิเศษสุด ท่าน master เปิดเผยเคล็ดลับในการทำสมาธิให้ลึก และทรงพลังยิ่งขึ้น ถอดรหัสธรรมมั่งคั่ง มงคลชีวิต เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ ลงทะเบียนพร้อมเพื่อนในกลุ่มพลัง MSR เพื่อรับสิทธิพิเศษทันที ที่นั่งมีจำนวนจำกัด รีบจองก่อนเต็ม คอร์สนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล สัมผัสชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์แบบด้วยพลังแห่ง MSR